สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสประธานกรรมการธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารธนาคารคณะผู้บริหารมูลนิธิ ที ที บี คณะกรรมการตัดสินคณะผู้แทนสถาบันการศึกษาและนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดมารยาทไทยการประกวดอ่านฟังเสียงและการประกวดวาดภาพดิจิทัลในโครงการเท่อย่างไทยโดยไฟฟ้า ที ที บี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและสมทบทุนมูลนิธิราชสุดา โอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันที่สอง เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันที่สองโอกาสนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สุนัขของประชาชนและทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดทำหมันสุนัขรวมทั้งภาวะทองแดงสุนัขเพศผู้และรักษาภาวะคงค้างของรังไข่ในสุนัขเพศเมียที่ทำหมันไปแล้วภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์รวม สิบเอ็ด ตัวภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานระยะที่สองระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มุ่งเน้นการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นทั่วประเทศ การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสัตหีบและกองทัพเรือให้บริการประชาชนซึ่งวันนี้นำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม สามร้อยเจ็ดสิบหก ตัวและผ่าตัดทำหมันรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตัวซึ่งตลอด สอง วันมีสุนัขและแมวได้รับบริการรวม เก้าร้อยสิบสอง ตัวอาจเป็นการควบคุมประชากรสัตว์ในพื้นที่โดยเฉพาะสัตว์จรจัดที่อาจเป็นพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้าโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนทางนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อจะซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองเป็นที่ระลึกได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ชื่อบัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าเลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง
นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลณ ศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โอกาสนี้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบผู้แทนพระองค์ทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรกแล้วผู้แทนพระองค์จุดเทียนดูหนังสือเทศและจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมที่หน้าพระราชอาสน์ จากนั้นนายสุภกิจกาญจนภูผู้เป็นหลานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศศพสำหรับศพทรงธรรมเมื่อพระพรหมวชิรปัญญาจารย์วัดราชโอรสารามให้ศีลและแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องมรณสติกถาอันหมายถึงการนึกถึงความตายจบแล้วผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดพระธรรมกถา พระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมคาถาจบแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนเครื่องไทยธรรมบูชากันเทศแล้วทอดผ้าไตรถวายพระเทศและสบงถวายพระสวดธรรมคาถาพระสงฆ์สดับปกรณ์ผู้แทนพระองค์กรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกจากนั้นผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระสวดอภิธรรม หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพตักใสด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชนสา แปดสิบห้า ปี
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุม หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่าพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสัตย์องคมนตรีรองประธานกรรมการบริหารร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระต่างๆอาทิแนวทางพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขในการช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเพิ่มความช่วยเหลือเรื่องการบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเน้นการสร้างความเข้มแข็งภายในจิตใจการบำบัดโดยใช้ยาในกรณีที่เสพติดรุนแรงและการสร้างอาชีพเพื่อให้มีอาชีพภายหลังพ้นโทษความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและโรงพยาบาลค่ายทหารสืบเนื่องจากที่องค์ประธานกรรมการเสด็จเยี่ยมผู้ต้องขังเรือนจำกลางสงขลาและได้พระราชทานแนวทางว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และโรงพยาบาลค่ายทหารในพื้นที่จังหวัดสงขลาจะเข้ามาสนับสนุนด้านการแพทย์แผนไทยให้ความรู้กับผู้ต้องขังจัดกิจกรรมสนับสนุนในมิติสุขภาพเกี่ยวกับอาชีพและวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้มูลนิธิจะจัดกิจกรรมให้บริการประชาชนและพระราชทานรางวัลให้กับเรือนจำและโรงพยาบาลแม่ข่ายดีเด่นซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่จะพัฒนามาตรฐานการทำงานของเรือนจำในการดูแลผู้ต้องขังสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากรโรงพยาบาลแม่ข่ายและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ โดยจะให้บริการตรวจสุขภาพจากรถเอ็กซเรย์และเครื่องมือพระราชทานให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ตรวจสุขภาพจิตตรวจตาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และบริการตรวจ เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ รวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากเรือนจำต่างๆที่มาจากฝีมือผู้ต้องขังซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างสุขภาพกายและใจ ผู้สนใจสามารถไปรับบริการด้านสุขภาพได้ที่บริเวณด้านหน้าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถนนงามวงวานเขตจตุจักรตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ศาลาการประเรียนวัดคลองขุด ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายแพทย์องค์การ เรืองรัตนอัมพร รองเลขาธิการ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในอำเภอบางปลาม้า และผู้แทนราษฎรจำนวน หนึ่งพัน ชุด ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลร่องมรสุมกำลังแรงเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัด ประกอบกับเขื่อนเจ้าพระยาได้เพิ่มปริมาณการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำพลเทพเข้าแม่น้ำท่าจีนและเขื่อนกระเสียวได้เพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อนเนื่องจากมีปริมาณน้ำเกินความจุของเขื่อนลงสู่ลำห้วยกระเสียวส่งผลกระทบทำให้น้ำในแม่น้ำท่าจีนและคลองสาขาต่างๆเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนราษฎร จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงสามคนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจังหวัดสุพรรณบุรีประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยจำนวน สิบ อำเภอ เก้าสิบเก้า ตำบล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน สอง เทศบาลเมือง ยี่สิบสอง ชุมชน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน ขณะนี้ได้เร่งดำเนินการสำรวจตรวจสอบความเสียหายและให้ความช่วยเหลือต่อไป
ศาลาการประเรียน